ถึงแล้วนะครับ สามโมงครึ่ง คน พอประมาณ ปีก่อนๆที่มาเยอะกว่านี้ ตอนนี้ยังไม่เยอะ แต่คิดว่าคืนนี้น่าจะเยอะ อากาศ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ซี ลานจอดรถยังพอมีที่ว่างอยู่ ต้นไม้ใบไม้ร่วงหมดแล้วครับผม ก็คืนนี้นอนกันข้างล่าง พรุ่งนี้เช้าเดินขึ้น บนยอดเขาก็แห้งหมดเลยครับ ซัมแฮกตอน หกโมงสี่สิบเก้า มั้ง สี่สิบหก ถึงแล้วจ้า ถึงที่ทำการอุทยานแต่ยังไม่ถึงที่พักนะ
โอ้ยเย็น
นั่งแป๊บหนึ่ง
บาย
ค่ะ
ที่ต้องไปถ่ายรูปต้องไปนั่งไงตรงนั้นอ่ะทุกคนต้องต้องถ่าย
มีใครเป็นตะคริวเปล่ามีตะเปนะ
มาเรื่อยๆ
โอ้โห
ไม่เป็นตะคริว
เป็นเหมือนหินแล้ว ไม่แน่ใจเพราะซูมสุดแล้วได้เท่านี้ นี่ต้นบ๊วยนะครับ บ๊วยป่า บ๊วยลิงครับผม ที่ชื่อบ๊วยลิงเพราะว่าลิงชอบมาเก็บกินครับ มันก็เปรี้ยวๆหวานๆนะนะ จริงๆจะเปรี้ยวมากกว่าหวานซะด้วยซ้ำนะครับ สีเขียวอมชมพูนี่คือเริ่มสุก สีชมพูแดงก็คือสุกนะครับ แล้วก็สีแดงเข้มจนถึงม่วงดำๆเนี่ยคือสุกมากนะครับ แบบนี้ เต็มต้นเลย เยอะมาก ดูดิ ทุกช่อเลยนะครับ เต็มไปหมด แดดดีจังเลย เดินไปเรื่อยๆครับ ใส่แว่นถือไม้นี้เหมือนคนตาบอดเลย เดินมาเจอรอยช้างครับ แน่นอน ฝนเปียกๆแล้วก็เหยียบมาเป็นรอยนิ้วเล็บ ตรงนี้มีอีกรอยหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยเป็นรอยเล็บเลย รอยเล็บ เท้า
เต็มค่อยคนบาดเจ็บ ปกติมึงลงมา
ยัดกันหน่อยเหอะไอ้เหี้ยกูขอร้องล่ะ เอากูไปด้วย
หลายคนเลยนะ
ฮะ ถึงนี่
ไม่ถ้าเกิดไม่พอก็ให้ให้แค่น้องไปก็พอแล้ว
ลงแล้วครับ เจอกันใหม่ ครั้งหน้า เก้าโมง ยี่สิบ ดูจะถึงข้างล่างกี่โมง เหมือนเสียงกระรอกเลย แต่ไม่เห็นตัวครับ เสียงของสรรพสิ่งในป่าลองฟังดูครับ อีก <coughs> สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ สองจุดสี่สี่ กิโล ถึงข้างล่าง ร้อนมากเลย เลยซ้ำแหกมาหน่อยนึงมีไฟป่านะครับ แต่เขาดับได้แล้ว มันก็จะเป็นตอละอุละอุอยู่ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาแก้ไข ส่วนที่ไฟไหม้เข้าไปนะ เห็นไหม เกรียมหมดเลยครับ จะเป็นตอที่ยังแบบ ร้อนอยู่นะครับ ทั้งแถบเลย ทั้งแถบเลยครับ โอ้ ดีนะเนี่ยที่หยุดทัน ไม่นั้นละแย่เลย หลายๆคนนะครับยังเข้าใจอยู่ว่างานของเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าเนี่ยเป็นงานที่ป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่าเกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ งานของพวกเขาเนี่ยคืองานป้องกันด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคืองานควบคุมดูแลไม่ให้เกิดลุกลามเข้าไปในพื้นที่ที่เปราะบางนะครับ ซึ่งลักษณะการเกิดไฟป่าแบบนี้ แต่ละปียังไงก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่เกิดขึ้นเนี่ย ภายใต้การควบคุมและสามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับ คือจะป้องกันไม่ให้มันเกิดเลยมันคงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะพื้นที่มันกว้างแล้วก็ความแห้งแล้งก็เยอะ แต่การควบคุมให้มันอยู่ในขอบเขต แล้วก็ ให้อยู่ในความรุนแรงที่พอสมควรนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยตามธรรมชาติไฟป่ามันเกิดขึ้น มันก็จะเผาใบไม้แล้วก็คืนจุลินทรีย์คืนแบบปุ๋ยให้กับดินด้วยนะครับ ก้อนนี้จะเป็นส่วนที่ถูกไฟไหม้ไป ในขณะเดียวกันฝั่งนี้ยังไม่โดนเลยนะครับ ยังมีใบไม้เยอะแยะ เต็มไปหมดเลย วันนี้ร้อนมากนะ ตอนนี้ที่ผมเดินอยู่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ แดดจัดมาก ไฟจะเป็นตัวชำระล้างทำลายสิ่งที่อ่อนแอ แล้วก็ จะกลับคืนฟื้นคืนนะครับ สิ่งที่แข็งแรงกว่า อย่างเช่นต้นไม้ที่ไม่แข็งแรง วัชพืชพวกนี้ก็จะถูกกำจัดออกไป ส่วนฤดูใหม่ที่มันจะมีฝนนะครับ ซึ่งก็อีกประมาณ สาม เดือนต่อจากนี้ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม พื้นที่ตรงนี้จะกลับมาเขียวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟก็ไม่ใช่ผู้ทำลายซะทีเดียวนะ อาจจะเป็นผู้สร้างด้วยในเวลาเดียวกันนะครับผม วิธีควบคุมไฟนะครับ ก็จะมีด้วยกันหลายวิธี หลักๆที่เห็นก็จะเป็นการทำถนนคันดินหรือว่าร่องคูนะครับ เพื่อแยกระหว่าง เชื้อเพลิงสองฝั่งออกจากกันถ้าลองสังเกตดูด้านหลังนี้นะครับ จะเห็นว่าด้านหนึ่งดำ อีกด้านหนึ่งยังไม่มีอะไรเลย ซึ่งขั้นกลางด้วยถนนนะครับ เขาก็จะมีการใช้ ถนนหรือว่าทางเดินเป็นตัวขั้นบล็อกระหว่างเชื้อเพลิงสองฝั่ง หรือจะเป็นคูที่บางทีมีความชื้นมีน้ำ แล้วก็จะเป็นคันดินเนินดินนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นการสกัดกั้นไฟไม่ให้ลุกลามไปพื้นที่อื่น สมมติว่ามันไหม้อยู่ในพื้นที่หนึ่งนะครับ ถ้ามีถนนมีร่องน้ำหรือมีคันดินกั้น มันก็จะป้องกันไม่ให้ไฟข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ทำให้จำกัดพื้นที่อยู่แค่ตรงที่มันไหม้อยู่ก่อนแล้วนะครับได้ วิธีอื่นก็จะเป็นการชิงเผาก็คือ มีเชื้อเพลิงอยู่ มีหญ้ามีใบไม้ เขาก็จะเผาให้เชื้อเพลิงมันหมดไป จากนั้นถ้าไฟป่ามาจริงๆนะครับ มันก็ไม่มีเชื้อเพลิงให้ไหม้แล้ว ถ้าไม่มีเชื้อเพลิง ไฟก็ไหม้ต่อลามไปต่อที่อื่นไม่ได้เลย ก็นี่ก็เป็นวิธีของเขา นอกจากจะใช้น้ำดับแล้ว เพราะว่าน้ำเองมันก็ ปริมาณจำกัด แล้วก็เข้าถึงยากด้วยในบางพื้นที่ ก็ไม่สามารถจะเอาน้ำไปดับได้เหมือนในเมืองนะครับ ก็ต้องใช้วิธีเทคนิคนี้ ซึ่งใช้กันทั่วโลกนะครับ ร้อนมาก พี่ที่ ยื่นยื่นให้เราเกาะล้มไปแล้วนะครับ หมายถึงต้นไม้เนาะ ส่วนที่ยื่นคือตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ที่เอามือจับกันบ่อยๆ ลื่นมากเลย ต้นตะแบกนะครับ อันนี้ฉีก น่าจะเป็นเพราะว่าพายุฝน แล้วมันก็หักลงมาเลยนะครับ โตยังไม่เท่าไหร่เลย ล้มละ ถึงปางกกค่า เหลืออีกหนึ่งกิโล ประตูทางออกอยู่ข้างหน้าแล้ว ห้าสิบเมตร โอ้ยเดี๋ยวไปอาบน้ำ เสร็จแล้วก็เดินทางกันครับ นี่คือสิ่งที่จะเจอ ถ้ามา ไปรับของกันไม่รู้มาถึงบ้างยัง อยากอาบน้ำมากเลย